สวัสดีครับ 6:30ครับ ตอนนี้ครับ อากาศนี่เย็นนะครับ เย็นคือผมไม่ใส่ถุงมือ ผมไม่มีถุงมือเอามา เย็นมากเลย ดูครับหมอกครับ หมอกนี่คือ หมอกเยอะมากครับ อยู่ในหมอกเลย เมื่อกี้ผมคุยกับเจ้าหน้าที่เขา บอกขึ้นมาดูอะไรนิดหน่อยเขาบอกว่า ฟ้าไม่เปิดครับ มันจะแบบนี้ครับ มันจะ บรรยากาศมันอยู่แบบนี้ ตลอดเช้าเลยครับ ผมก็ไม่ทราบว่าถึงกี่โมง ถ้าใครจะขึ้นไปดูนู่นก็เครื่องขึ้นไม่ได้เลยครับเพราะฟ้าไม่เปิดครับ ดูครับดู ท้องฟ้าครับ 6:30นะครับ อากาศเย็นครับ เย็นไม่ต้องไปภาคเหนือเลยครับถ้าพังงาเนี่ยตรงนี้เย็นอากาศเย็นมาก ผมไม่ได้ มีตัววัดอุณหภูมิแต่น่าจะ10 กว่าองศา โอเคครับ